ถึงคิวแล้วครับ All New D-Max จากสกลนคร ติดตั้งมาแล้วนะครับ วันนี้นัดเข้ามาจูนเสียงสูตร ChainatSound เดี๋ยวมาชมกันว่ามีอะไรบ้าง มาไกล เปิดประตูได้ไหมครับ เดินหน้าไปหน่อย เปิดได้ไหมอ๋อได้ เดินหน้าไปหน่อยดีกว่าครับ เดินหน้าไปหน่อย โอเคเปิดประตูได้ ครับผม โอ้ ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ดอกเยอะ มีอะไรบ้างครับเนี่ย front ข้างล่างมี front อะไร front Alpine
ฟอนต์ Alpine 9886J ครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวบลูทูธแยก
อ๋อของนอกเลย
นั่นเป็นปีของที่ 10
ชุดแยก ปี เอ๊ะคันนี้มี DSP ยัง
มีครับผมอยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
ครับผมอยู่ใต้คนเท้าคนเหยียบครับ
อยู่ตรงไหน
ปิดไว้อยู่ครับ เดี๋ยว <laughs> เดินไปเปิดให้
อ๋อ นี่หน้าจอ control
อันนี้ไม่ได้ใช้ครับผม
ใช่ไหม
control ของ DSP
ครับ
เป็นซาวมากัด
อ๋อ อ๋อ ซ่อนไว้ใต้ล่างนี้
ครับไปใส่มาทีหลังครับชุดแรกใส่คอร์ส
เพราะว่าใส่คอร์ส
ครับผมไม่ละเอียด
นี่ใส่ DSP
ครับผม
ข้างหลัง อะไรข้างหลัง
Power amp ครับผม
โอ้โห ของดีนั่นเลยนี่
<laughs> ขับกลางจะอยู่ด้านล่างหนึ่งตัวครับ
ขับกลางอยู่ใต้เบาะ
ครับ อันนี้จะแหลมกับกลางอีกตัวหนึ่ง ครับมันมีไม้บังครับ
ขับซับอยู่ไหน
ครับซับนี่ครับผม
อ๋อนะครับซับ
ครับแต่ก่อนใช้เป็นเฮิร์ต 3001.1 พอดีทีดีมันเสียครับก็เลย
โอ้โห
ไปซ่อมอยู่
เปิดฝากระโปรงดูระบบไฟหน่อยครับ แบตกี่ลูกไดกี่ลูก
แบบนี้ แบบสอง มีไดสองครับ ตัวนี้จะ
ได เดิมหนึ่งหรือไดเดิมสองเลย
ไดเดิมหนึ่งตัวนี้เป็น150ใช้ลิเธียมอยู่ใต้ท้องรถครับตัวนี้
อ๋อท้ายรถ
ครับ อันนี้ใช้ sub bass ตัวนี้จะใช้เป็นกลางแล้วก็ไฟประดับไฟจากสี
อ๋อนี่ไดชาร์จ
ครับผม แยกครับ
วิ่งมาเลย ผมไม่มีฟิวที่ไดชาร์จ
มีอยู่ใต้ตรงนู้นครับ
อ๋ออยู่ใต้แบต
ครับผม
อ๋อโอเค
อันนี้ก็เป็นฟิวอีกที่หนึง
อันนี้ฟิว อ๋ออยู่ใต้ท้อง
ครับเพราะว่าแบตอีกลูกหนึ่งอยู่ใต้ท้องต้องไปส่องจากข้างหลังมาตัวลิเธียม
<laughs> แทนยังอะไร
ครับผม นี่ครับ
ถอดยังอะไรออก
นี่ครับ ฟิวจะถูกซ่อนอยู่ข้างด้านบนครับ
อ๋อ
เป็นลิเธียมครับผม
แล้วเวลาดู
มันมี
service ดูขั้วดูไงเอายกแท่นลงมา
ครับผมแล้วมีสอดวัดโวลต์ไปด้านหน้าดู แล้วขั้วก็
อ๋อ
ลอดมุดอย่างนี้นะครับ
โอเค